สวัสดีค่ะ วันนี้ขอทำข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบเกี่ยวกับงานอีเวนต์ Binance ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ The Street Mall ชั้น ห้า The Street รัชดา Binance ไทย โดย Go Binance เป็นเจ้าภาพจัด Super Meet แรกในประเทศไทยสำหรับสมาชิกชุมชน พันธมิตร วี ไอ พี และพันธมิตรมาพบกับ Binance ไทย โดยทีมงาน Go Binance เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Binance ไทย by Go Binance ความเป็นมาวิสัยทัศน์ พันธกิจและผลิตภัณฑ์ ในงานนี้ คุณจะได้รับโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นจาก Binance ไทยโดยคุณ นิรันดร์ ฟูวัฒนานุกูล ซี อี โอ ของ Go Binance และริชาร์ดเต็ง ซี อี โอ ของ Binance Global รวมถึง เอ เอ็ม เอ ที่คุณจะมีโอกาสถามคำถามของคุณ นอกจากนี้คุณยังจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขัน Binance ไทย โดย Go Binance สร้างเครือข่ายกับเพื่อนในอุตสาหกรรมคริปโตของไทย และพบกับผู้คนที่มีความคิดเหมือนกัน นอกจากนี้ยังจะแจก Binance ไทยโดย Go Binance แสวในช่วงกิจกรรมอีกด้วย อย่าพลาดโอกาสนี้ในการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Binance ไทย โดย Go Binance สามารถลงทะเบียนเข้างานได้ตามลิงก์ที่โชว์อยู่นี้ รับจำนวนจำกัดนะคะ